สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิสอนแนะนำวิธีการลบคลิปที่รับการแจ้งเตือนมาเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งกันเลย ในหน้าจอของเรานั้นจะเห็นจุด สาม จุด ที่อยู่ข้างคำว่าดู dashboard ให้เจ้ากดเข้าไปในนั้นนะ หลังจากกดแล้วหน้าจอจะเป็นมาเป็นหน้าจอแบบนี้เนาะ ให้เลือกคำว่าคลังเด้อ หลังจากคลิกแล้วสิเปลี่ยนมาหน้าจอนี้จ้ะ หลังจากนั้นเลือกคำว่าตัวกรอง จะมีหน้าต่างน้อยๆโผล่มาข้างล่าง ให้เลือกคำว่าวันที่ทั้งหมด จะเห็นว่ามีสองบรรทัดก็คือวันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่สิ้นสุด ให้เลือกวันที่เริ่มต้นว่าสิค้นหาตอนใด แล้วก็วันที่สิ้นสุดนะ เสร็จแล้วให้กดคำว่าเรียบร้อย ตามวิดีโอเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็สิปรากฏหน้าจอแบบนี้ กดคำว่าเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง ระบบสิประมวลผลให้ หากระบบพ้อข้อมูลที่ผิดกฎของชุมชน หรือว่าผิดกฎของ Facebook จะโชว์ในกรอบข้างล่างนะ ตรงที่คำว่าบ่มีรายการของข้อยบ่มีข้อมูลที่ผิดกฎเลย มันก็เลยบ่โชว์นะ จะเห็นว่ามีหน้าต่างน้อยๆโผล่ขึ้นมาที่เขียนว่าตัวกรอง ให้คลิกคำว่าล้างทั้งหมด ข้อมูลที่เราลบจะไปเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ที่เขียนว่าถังขยะด้านบน ลองคลิกเบิ่ง ระบบจะแสดงข้อมูลที่เราลบไปแล้ว แล้วเราต้องการลบออกจากระบบให้หมดเลย ให้คลิกคำว่าทั้งหมดตรงช่องเล็กๆ แล้วก็คลิกตรงปุ่มสามเหลี่ยมข้างล่าง ให้เลือกตรงรูปถังขยะคำว่าลบด้วยค่ะ ระบบจะมี pop-up ขึ้นมาถามว่าต้องการลบข้อมูลแม่นบ่ให้เลือกคำว่าลบจ้ะ หลังจากคลิกลบแล้วระบบจะขึ้นหน้าจอมาให้แบบนี้ ให้ใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันว่าเราต้องการลบข้อมูลอีหลี และกดคำว่าส่งค่ะ ระบบจะทำการลบข้อมูลในถังขยะของเรา สังเกตว่าในถังขยะจะบ่มีรายการแสดงแล้ว เมื่อกดปุ่มย้อนกลับไป จะอยู่ในหน้าคลังก็จะบ่มีข้อมูลแล้ว นี่เป็นการลบข้อมูลเรียบร้อยเสร็จกระบวนการค่ะ